ทำไมไม่เรียกเตว่าพี่เตน่ะเหรอ ก็จะตอบให้หายสงสัย เพราะว่าการเริ่มต้นของเราเนี่ยเรารู้จักกันโดยเราเป็นพิธีกรร่วมกันในรายการ Live Live แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเราไม่มีการเคารพกันใดๆทั้งสิ้นรุ่นพี่รุ่นน้องเราคือเพื่อนกันหมด เราก็เลยเรียกกันมาว่าเตมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วจึงไม่มีการเรียกชื่อใดๆ
ขนไม่ลุกเหรอเวลาเรียกว่าน้องนิวเนี่ย ดูตัวมันแล้วก็การเรียกจะเรียกว่าน้องด้วยขนไม่ลุกกันเหรอ น้องนิวเรียกได้เรียกได้แต่ว่าไม่เรียกหรอก
นี่เธอไม่รู้จริง
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ ขออนุญาตไปห้องน้ำหนึ่ง
เดี๋ยวจะไปไหน
จะไปห้องน้ำ
ไปไหน
เต要去。好了好了好了。
เฮ้ยนั่งก่อน เฮ้ยนั่งก่อน
พีทเก้ามันก็จะเป็นตัวละครใช่ไหมที่เตนิวไปเล่น มันก็คือเป็นเพื่อนสนิทที่มันก็กลายมาพัฒนาความสัมพันธ์มาคบกันอะไรเงี้ย ส่วนเตกับนิวเนี่ยคือเป็นเพื่อนที่เราเขาเรียกว่าอะไรเดีย คือเข้าวงการพร้อมๆกันเราก็เลยเหมือนรู้ใจกันแล้วก็สนิทกันมากเพราะเราแบบรู้จักกันมาหลายปีมากแล้วประมาณ6 ปีได้แล้วมั้งประมาณผมว่าก็สนิทมากเลยนะมันแบบบางทีไม่ต้องพูดอะไรคือเราบางทีอยู่ในสถานการณ์นี้เรามองหน้าเขาเขามองเราก็รู้แล้วว่าเอออันนี้คิดอะไรอยู่แล้วก็ควรทำอะไรควรพูดอะไร
ที่เธอเป็นแบบนี้นะดีอยู่แล้วคนที่ฉันต้องการมากมายที่สุดก็คือเธอแค่เพียงผู้เดียวเท่านั้น
เขาเข้าสังคมไม่ค่อยเก่งเข้าสังคมไม่เป็นเราก็จะรู้สึกว่าคนนี้ทำไมแปลกจังเลยแบบอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยไม่สนิทเลยตอนแรกก็จะสนิทกับออฟมากกว่า แต่หลังๆก็ผมก็พอเปิดใจรู้จักกันนี่นะก็รู้สึกว่าเขาเหมือนเป็นคนที่แค่เข้าสังคมไม่เก่งจริงเขาเป็นคนจริงใจคนหนึ่งแล้วเขาก็ ไม่คิดร้ายกับใครจริงใจแล้วก็ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเราถ้าเราต้องการอะไรแล้วก็เป็นคนพึ่งพาได้ เราเป็นคนไม่ขับรถ แล้วคือเขาก็จะเป็นแบบ ก็ขับรถไปส่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นบริการ แกร็บส่วนตัว
เพียงเท่านี้ก็น่ารักดีอยู่แล้ว
ถ้าเป็นตอนนี้ก็คงเป็นเรื่องของการกินเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีวินัยในการกิน ที่เหมือนจะดีแต่ก็แย่คือแบบอยู่ดีก็พยายามจะกินสลัดขึ้นมางดข้าวช่วงกินไหนก็ไม่ค่อยกินแต่ว่าพอเจอของหวานก็กินเข้าไปโดยที่เหมือนลืมไปว่าเวลาแบบของชวนไปกินข้าวจะบอก diet ไม่เอาไม่เอาอ้วนแล้ว แต่พอมีของหวานเข้ามาก็คือกินจนกว่ามันจะหมดคือไม่ได้กินเอาอร่อยคือกินจนกว่ามันจะหายไปทั้งหมด ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าระวังเพราะว่าน้ำตาลมันก็แก่ ระวังตัวไว้ด้วย
ก็เหมือนเดิมครับก็ไปไหนก็ไปด้วยกันอะไรเงี้ยก็เพื่อนไม่มีรถก็ต้องขับรถให้เพื่อนอย่างเงี้ยครับ
เอาความดีความชอบเฉยเลย
ทำไมเราว่าเพื่อนอย่างนั้น
อะไรนะ
เพื่อนเขารวยเขาซื้อรถไงครับเพื่อนเขารวย
เขาไม่ซื้อรถสักทีคือแบบเขาก็แบบมัวแต่เลือกรถอยู่ไงอยากได้รถแพงๆไงเงินเยอะ
เวอร์เนี่ยอย่าเอาอะไรมาพูด
อย่าอะไรมาพูดว่าขับรถไม่เป็น
ให้สอนสิให้สอนให้สอน
อะไรนะโอ้ยสอนเดี๋ยวเสียรถครับอย่า
วันนี้คนก็เลยแบบก็แฟนๆก็ยังอินคู่จิ้นอยากให้เป็นแบบเรื่อง
แต่จริงๆก็ มันก็เป็นเพื่อนกันไง ทุกคนแบบชอบ
เราสนิทกันมานานอะไรอย่างเงี้ยตั้งแบบ5-6 ปีแล้วป่ะ6 ปี
6 ปีแล้วก็ทุกคนก็ชอบคิดว่าแบบเป็นอะไรกันหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยหรือเปล่าเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
คนใกล้ตัวมีสงสัยไหมว่า
อะไรนะ
กันไหม
อุ้ยไม่ต้องคนใกล้ตัวนี่คนข้างๆนี่อีออฟเนี่ย <laughs> ไอออฟเนี่ยอุ้ยจิ้นจังเลยเพื่อนจิ้นจังเลยเพื่อน
จิ้นเพื่อนกูจิ้นจัง
จิ้นเพื่อน
เรารู้สึกแบบยังไงบ้างเวลาแบบอย่างเพื่อนคนใกล้ตัวอย่างเงี้ย
ไม่ก็ขำดีไอ้ออฟมันก็มันตลกอะไรอย่างเงี้ย
ชินแล้วขำๆ ตลก <laughs> จิ้นจังเลยเพื่อน
เราก็ไม่ได้ถึงแบบคบกันครั้งแล้วเราต้องแบบห่างจากกันอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
เสียงลอยมาเลย
ไม่
ไม่เราชิลมากก็
ก็อย่างที่บอก
เรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นเพื่อนสนิทกันนะ
เป็นเพื่อนจริงๆเป็นเพื่อนจริงๆแต่อุ้ยไม่ต้องคนใกล้ตัวนี่คนข้างๆนี่อีออฟเนี่ย <laughs> อ๋อเขามีแฟนแล้วนิวอย่างเงี้ยเขาเลยไม่มีใครมา
เออ